โอ้ทางโน้น ท่วมหนักเลยครับ แถวแยก ลาซานนะครับ นี่ครับรถเล็กก็รถเก๋งนะครับ ก็ไม่สามารถมาได้นะครับ ผ่านได้นะครับรถเล็กไม่สามารถผ่านได้นะครับเนาะ ท่วมหนักเลยนะครับ โอ้ น่าจะท่วม อ่าทั่วทุกสารทิศนะครับ เขตสมุทรปราการนะครับ จากที่ฟังข่าวนะครับ น้ำท่วม อ่าทุกพื้นที่เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เหมาะสำหรับรถยกสูงนะครับ รถ ต่ำนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับ ตอนนี้น้ำระบายลงไม่ทันนะครับนี่ ส่งผลกระทบกับการจราจรนะครับ เพราะว่าฝนตกน้ำท่วมก็สิ่งที่ตามมาก็คือรถติดนะครับ นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือรถติดอ่า กัน โอ้ นี่นะครับ ก็จากที่ฟังข่าวนะครับ ก็ฝนตก อ่าทั่วทุกพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็เกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับ ก็น้ำท่วมทุก พื้นที่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากน้ำระบายลง ไม่ทันนะครับ เพิ่งมาตกก่อนหน้านี้สัก หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีโปรยๆมาอยู่นะครับนะ อ่านี่ครับ แก๊ปไปไม่ได้นะน้ำท่วมนะ <laughs> คนสั่งอาหารก็ต้องรอหน่อยนะครับ <laughs> แก๊ปบอกไม่ไหวแล้ว นะครับทางโน้น โอ้ เออท่านใดที่แต่งรถโหลดนี่ก็ อันนี้นะครับ การที่น้ำท่วมนะครับ ผมแนะนำไปอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ พยายามรถเล็กก็อย่าพยายามเปิดแอร์นะครับนะพยายามอย่าเปิดแอร์นะครับ ก็จะทำให้พัดลมใบพัด ก็ทำให้ สูญเสียได้นะครับเนาะมิฉะนั้น ถ้าเราจะผ่านน้ำนะครับ แนะนำให้ปิดแอร์ไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดกระจกนะครับนะ ความเสียหายก็จะไม่ เกิดขึ้นนะครับ เคล็ดลับดีๆก็มาบอกกันนะครับเนาะ เดินทางปลอดภัยครับทุกคน